อ้าวใครที่มีปัญหาชาที่ปลายนิ้วเท้าหรือปลายเท้านะครับรีบๆเข้ามาฟังกันเลยแล้วมาดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรและแก้ไขยังไงได้บ้างมีเพื่อนๆคนหนึ่งนะครับทักมาในคอมเมนต์ว่าเอ๊ะเขามีอาการชาที่ปลายเท้าไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรจะแก้ไขยังไงก่อนอื่นเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเราไปดูกันเลยว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงไปกันเลยการบรรเทาอาการชาที่ปลายเท้าหรือปลายนิ้วเท้าของเรามีทั้งหมดสองท่านะครับเพื่อนๆหาเก้าอี้นั่งที่มีพนักพิงก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ยกเท้าขึ้นมาข้างหนึ่งข้างที่เป็นแต่ว่าแนะนำให้ทำทั้งสองข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายหรือเท้าขวาเดี๋ยวสมมุติเราเป็นที่เท้าขวานะครับเราก็เริ่มที่เท้าขวาก่อนแล้วก็แบ่งน่องอันนี้ออกเป็นสามจุดนั่นเอง วิธีง่ายๆนะครับเริ่มที่ข้อเท้าจับลงไปบริเวณใกล้ข้อเท้านะครับ แล้วก็หมุนปลายเท้าหมุนช้าๆเบาๆนะครับนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าพอครบสิบแล้วเปลี่ยนตำแหน่งมือที่จับ มาเป็นตรงกลางน่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงสิบนะครับแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งมือที่จับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทีนี้มีคนถามอีกว่าน้ำหนักมือที่จับลงไปเนี่ยเอาเป็นว่าเราแค่จับลงไปให้พอรู้สึกว่าเราจับอยู่ไม่ต้องบีบเข้าไปนะครับแค่จับไว้เฉยๆนั่นเองไม่ต้องบีบแรงพอครบสามจุดนี้แล้วเพื่อนๆก็ มาจับด้านหน้าก็คือตรงหน้าแข้งนะครับหน้าแข้งแถบนี้ ก็เอามือเนี่ยจับลงไปแบบนี้แล้วก็เหมือนกันครับหมุน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงสิบเลยครบสิบแล้วเปลี่ยนตำแหน่งมาตรงกลางหน้าแข้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงสิบเลยอ่า แล้วก็เปลี่ยนจุดมืออ่าทีนี้มาจับใกล้ๆข้อเท้าเหมือนกัน อ่าแล้วเราก็หมุนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครบแล้วท่าที่หนึ่งท่าที่สองก็คือการคลายกล้ามเนื้อบริเวณฝ่าเท้านะบนเท้านะครับจะมีทั้งหมดสี่ร่องนะครับเนี่ยร่องร่องเท้าเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่จับนิ้วโป้งของเราเนี่ยเป็นนิ้วแรกดึงออกไปข้างหน้านะครับยืดออกนิดนึงแล้วก็ขยับขึ้นลงแบบนี้นะครับขยับขึ้นลงตามแนวที่นิ้วเราพับได้ ใช้มืออีกข้างนึงเนี่ยเอานิ้วเนี่ยประกบ ร่องไป แล้วก็จับนิ้วโป้งแล้วก็จับที่ร่องแรก ก็ขยับไปหนึ่ง สอง สามแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่ง หนึ่ง สอง สามแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่ง หนึ่ง สอง สามเปลี่ยนตำแหน่ง หนึ่ง สอง สามเปลี่ยนตำแหน่ง หนึ่ง สอง สามเปลี่ยนตำแหน่งอ่าพอครบแล้วเปลี่ยนนิ้ว อ่าเป็นนิ้วนิ้วชี้เท้านะครับนิ้วชี้เท้าแล้วก็ยืดออกนิดนึงแล้วก็โยกหนึ่ง สอง สามแล้วก็จับไปตามร่องทีนี้มันจะมีข้อสังเกตนิดนึงนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของเราเนี่ยเราจับที่ร่องเดิมนะครับร่องเดียวกันเลยอ่า หนึ่ง สอง สามเปลี่ยนตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนตำแหน่ง เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบร่องนะครับอ่าแล้วเราก็เปลี่ยนไปจับนิ้วกลาง แล้วก็เปลี่ยนเป็นร่องถัดไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอ่าพอครบร่องนี้แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นนิ้วนางอ่านิ้วนางแล้วก็มาจับร่องสุดท้ายอ่าหนึ่ง สอง สาม ทำอย่างนี้ไปจนครบร่องนี้นะครับ นิ้วก้อยก็ใช้ร่องเดียวกับนิ้วนางนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนตำแหน่งไปจนครบนะครับเท่านี้เองนะครับ กล้ามเนื้อบริเวณนี้ของเพื่อนๆก็จะรู้สึกผ่อนคลายลง ถ้ายังรู้สึกว่าเกร็งอยู่ เราก็ทำซ้ำได้นะครับ ก็แนะนำให้ทำกับขาแล้วก็เท้าทั้งสองข้างก็จะได้ผลดีที่สุดนะครับ เพื่อความสมดุลของกล้ามเนื้อนะครับ สาเหตุอาการชาแบบนี้นะครับมักจะเกิดจากกล้ามเนื้อที่เกร็งตัวผิดปกติ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่เราไม่ได้สั่งให้เขาเกร็งนะครับเขาเกร็งเองโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบเขตในการบำบัดเนี่ยมันก็จะมีขอบเขตนะครับ เช่นถ้าเราทำด้วยตัวเองเนี่ยมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง เพื่อนๆทดลองทำตามดูนะครับ โดยเฉพาะคุณจอนนี่นะครับทดลองทำตามดูว่าอาการเนี่ยมันจะดีขึ้นบ้างไหมแต่อย่าลืมว่าเราต้องทำทุกวันนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยทำเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำติดต่อกันสัก ห้าถึงเจ็ด วัน แล้วลองดูว่าอาการดีขึ้นไหม มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลย วันนี้ขอบคุณมากแล้วก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆมาตะเน